สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่เพจ RuneStone ค่ะ
ค่ะ สวัสดีนะคะ เป็นเพจที่มีให้บูชาเครื่องรางสายขาวของแท้จากทางวัด 100% ทุกองค์ผ่านพิธีปลุกเสกจากทางวัดเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ วันนี้ topic ของเราชื่อว่า
บั้นปลายชีวิตของคุณ
มาดูบั้นปลายชีวิตกันแบบสนุกสนุกขำๆนะคะ ถือว่ามาฟังนิทานกันสนุกสนุกนะ ก็ขอให้ได้ไพ่ดีๆกันทุกคนเลยนะคะ มาทำการเลือกกองไพ่กันค่ะ กองไพ่กองที่ 1 องค์นี้
อันนี้เป็นดอกพิกุลนะคะ ต้นตำรับแม่ชีบุญเรือนรุ่นแรก พี่เอิญสอบถามทางวัดเขาบอกว่ารุ่นแรกหมดแล้วนะ
ไม่มีแล้วนะคะ
ไม่มีแล้ว
แล้วตอนนี้อยู่ที่
ทาง partner เพราะว่า partner เขาถือว่าเป็นการร่วมบุญแล้วก็รับมาหมดเลย
แล้วก็ตอนนี้ที่อยู่กับเรามี
2 องค์ค่ะ
แค่2 องค์นะคะ
มีแค่ 2 องค์ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราไม่ได้ทำออกมาเยอะนะ
ใช่
ตามเขาเรียกว่าเหมือนตามทุกอย่างมันถูกกำหนดแล้วนะคะ
ใช่ อธิษฐานจิตปลุกเสกจากทางวัดเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ ส่วนกองไพ่กองที่2
องค์นี้พระสังองค์สีทองนะมี
อันนี้ก็ สวยมาก
เหลือน้อยมากๆแล้วนะคะ รู้สึกทาง partner ก็จะไม่เห็นแล้ว
องค์นี้นะคะ คนบูชาก็เยอะมากจริงๆนะคะ
ใช่ อธิษฐานจิตปลุกเสกจากทางวัดนะคะ ครูบากฤษณะอินทวันโนค่ะ
ใส่เป็นเครื่องประดับก็สวยงามมากเก๋ไก๋มากๆเลยนะคะ
ใช่
และที่สำคัญเป็นของแท้จากทางวัดนะ
ค่ะ เชื่อกันว่าพระสังเป็นหนึ่งในอาวุธของพระนารายณ์นะคะ
แล้วอยู่กับ RuneStone กี่องค์นะ
ประมาณน่าจะ 5-6 องค์
แล้วก็อาจจะหมดแล้วหมดเลยนะคะเดี๋ยวให้เพื่อนๆนะคะ ตั้งมั่นในสมาธิทำจิตนิ่งๆสบายๆ ดูซิว่าเราชอบเครื่องรางองค์ใดนะคะ กองไพ่กองนั้นก็จะเป็นของคุณค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกกองไพ่กองที่1นะคะ หรือว่าเครื่องรางที่คุณเลือกก็คือ
ดอกพิกุลนะคะ รุ่นแรกต้นฉบับแม่ชีบุญเรือนนะ อันนี้อธิษฐานจิตปลุกเสกจากทางวัดเรียบร้อยแล้วนะคะ
ค่ะ
ทางวัดรุ่นนี้หมดแล้วนะ
หมดแล้วค่ะ แล้วแบบรุ่นนี้ค่อนข้างสวยนะคะ
ใช่ค่ะ ดอกกำลังดีเลยนะ
ขอเชิญบารมีของ
องค์พระนารายณ์ค่ะ
ขอให้แพร่มาแม่นยำราวตาเห็นค่ะ
บั้นปลายชีวิตของคุณ
บั้นปลายชีวิตของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ขอให้ได้ไพ่ดีๆเลยนะ เดี๋ยว CJ เปิดไพ่คุณหมด 5 ใบนะคะ รับชมด้วยใจที่สบายๆนะคะ เป็นแค่แนวทางนะคุณได้ไพ่อะไรบ้างนะคะ ใบที่1คะคุณได้ไพ่โอ้โห Judgment เลย ไพ่แสงสว่างนำทางชีวิตนะคะ แล้วก็ใบที่2นะคะ คุณได้ไพ่โอ้ว้าว ดีมาก 4ไม้เท้านะคะ ใบที่3 คุณได้ไพ่ The World ค่ะ ใบที่4 9ถ้วยค่ะ แล้วก็ใบสุดท้าย คุณได้ไพ่5ถ้วยนะฮะ ไพ่ที่เปิดออกมาในวันนี้นะคะ เหมือนมันเป็นภาพสะท้อนถึงอนาคต ที่ CJ มองเห็นถึงความอบอุ่น ความงดงาม แล้วก็ มีเสียงกระซิบบางอย่างบอกว่า ให้ เราไม่หลงลืมบางสิ่งที่สำคัญกับเรา เหมือนกันนะคะ ใบแรกที่ขึ้นก็คือไพ่ Judgment นะ เป็นไพ่แห่งแสงสว่าง เป็นไพ่ของกรรม ของการกระทำ เป็นไพ่การปลดล็อกต่างๆ ในบั้นปลายชีวิตนะ คุณจะมีช่วงเวลาของการทบทวนชีวิตที่ผ่านมา เหมือนเราได้มองย้อนกลับไปเนี่ยทั้งชีวิตแล้วเราได้เห็นคุณค่าของสิ่งที่เราทำมาทั้งหมดนะคะ คุณดูแล้วมีอายุที่ค่อนข้างยืนยาวนะ มันเป็นภาพที่ CJ มองเห็น คุณได้ใช้ชีวิตที่ค่อนข้างอบอุ่น นะคะ เป็น คน ชรา ที่นั่งอยู่หน้าบ้าน นะคะ บ้านแห่งความอบอุ่น แห่งความมั่นคง ความสมบูรณ์ของคุณ พร้อมกับ รอยยิ้มอยู่บนใบหน้าของคุณ แล้วก็นั่งทบทวนพิจารณาเหตุการณ์ต่างๆในชีวิตที่ผ่านมา แล้วคุณรู้สึกทั้ง ดีใจ ภูมิใจ พร้อมกับนึกถึงความเสียหาย ความ เจ็บปวด ที่ผ่านเข้ามาในชีวิตของคุณนะเนาะนะคะ แล้วคุณก็ได้มองเห็นคุณค่าต่างๆในสิ่งต่างๆ คุณได้เรียนรู้ทุกสิ่งและทุกอย่าง คุณนั่งมองด้วยความรู้สึกภูมิใจ ในความ พยายามของตัวเอง แล้วก็ความดีพร้อมกับความเหนื่อยล้า มันเป็นสิ่งที่แบบว่า เข้ามาปลอบโยนจิตใจของคุณน่ะ ไพ่ Judgment นะ บอกว่าคุณได้ปล่อยวาง จากภาระบางอย่าง แล้วก็ คุณจะมีโอกาสที่จะเดินทางสู่บั้นปลายด้วยหัวใจที่เบาสบายนั่นแหละนะฮะ ส่วนไพ่สี่ไม้เท้าขึ้นมาพร้อมกับ The World สองใบนี้ให้ความรู้สึกที่แบบ มันเต็มไปด้วยความมั่นคงแล้วก็ความสำเร็จในบั้นปลายของคุณนะฮะ คุณจะมีบ้านที่เป็นศูนย์กลางของความอบอุ่น ทุกคนในบ้านมาอยู่ในทุกคนในครอบครัวของคุณนะฮะ ได้มา เอา ที่ที่เนี้ยมันเป็นที่ศูนย์รวมจิตใจ มีความสุข มีความสำราญ จัดปาร์ตี้กัน พูดสารทุกข์สุขดิบ ทุกคนแฮปปี้ นะคะ นี่มันคือ ศูนย์กลางที่อบอุ่นอย่างแท้จริง แล้วมันก็คือครอบครัวจริงๆ ที่นี่จะเป็นพลังหลัก และคุณเองก็จะได้สัมผัสกับความสมบูรณ์ในหลายๆมิติเลยนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของบ้านก็ดี เรื่องการเงินก็ดี หรือการได้ใช้ชีวิตท่ามกลางคนที่คุณรัก คือทุกสิ่งมันเหมือนกับ มันเหมือนจะเป็นภาพความฝันที่คุณเคยฝันไว้แต่มันดัน เกิดขึ้นจริงอะในบั้นปลายของคุณอะจากที่ CJ เห็นอยู่ณขณะนี้นะคะ ไพ่ The World น่ะมันเป็นการยืนยันว่าคุณจะได้รู้สึกถึงคำว่าครบ ถ้วนจริงๆ สมบูรณ์จริงๆมันเป็นแบบนี้สิ่งที่คุณเคยตั้งใจไว้หลายอย่างคุณจะทำได้สำเร็จ นะคะ แล้วคุณจะได้เห็นผลลัพธ์ มันคือการปิดฉากวงจรชีวิตของคุณได้อย่างสวยงามมากคุณปรารถนาความสงบสุขคุณปรารถนาที่คุณจะได้ไป อยู่ในจุดที่มันสูงสุดคุณจะได้สิ่งนั้น และคุณก็จะได้เรียนรู้ ในสิ่งที่ผิดพลาดไปสิ่งที่เป็นความทุกข์ว่าทุกสิ่งและทุกอย่างมันคืออนิจจัง มันเป็นสิ่งที่ เกิดมันต้องเกิดแล้วมันก็ต้องจบสิ้นแล้วทุกอย่างมันก็จะหมุนกลับมาเป็นวัฏจักรอีกครั้งหนึ่งนะคะ9ถ้วย <laughs> ใบนี้มันเป็นความสุขส่วนตัวของคุณเลยนะ ซึ่งบั้นปลายของคุณเนี่ยจะมีความสุขแบบ เล็กๆน้อยๆมันมีอะไรบางสิ่งเล็กๆน้อยๆที่มันสามารถทำให้คุณแบบอิ่มเอมใจได้คุณอาจจะได้ใช้เวลาทำในสิ่งที่คุณชอบจริงๆ คุณปรารถนาความสงบสุขคุณก็ได้สิ่งนั้นคุณปรารถนาบ้านที่มันมีความครบ บ้านที่มันเป็นภาพในความฝันที่คุณเคยฝันไว้เนี่ย มันมีแล้วก็มันมีความสุขจากการได้กิน จากการได้ อยู่อย่างสบายได้ใช้ชีวิตกับสิ่งที่หรูหรา ต่างๆอ่ะ นะคะทุกอย่างมันเข้ามาครบเลยอ่ะจากที่เห็นนะ คุณจะเล่าสิ่งต่างๆเนี่ยนะมันทำให้คุณมีรอยยิ้ม ที่สดใสมากบางครั้งคุณอาจจะรู้สึกเหมือนกับว่า นี่แหละคือชีวิตที่คุณคอย นะคะ ดังนั้นวันนี้นะCJอยากให้คุณฝันไปเลย อยากให้คุณคิดไปเลยว่าคุณได้สิ่งนั้นจริงๆคุณต้องการอะไรคุณคิดคุณวาดฝันออกมานะ อนาคตมัน จะเกิดนะบอกกับตัวเองเลยว่ามันจะเกิด แต่ความสุขความอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณต้องยอมรับอย่างหนึ่งนะว่าทุกอย่างมันไม่จีรังยั่งยืนทุกอย่างมันก็ต้องมี มันไม่ถ้าสุขมันก็จะสุขไม่ตลอดอะถ้าทุกข์มันก็ไม่ได้อยู่ทุกข์ตลอดดังนั้น คุณอาจจะยังต้องเจอช่วงเวลาของการแบบสูญเสียความเสียดายเนาะ แล้วก็ความคิดถึงบางสิ่งที่มันไม่สามารถหวนกลับคืนมา แต่ขอให้คุณ จงจำไว้ว่านะตอนนี้นะสถานะเขาเรียกว่าในระหว่างทางตอนนี้แม้กระทั่งปัจจุบันนี้ ขอให้คุณจำไว้ว่า อย่าไปจมอยู่กับสิ่งนั้นอย่าไปจมกับความทุกข์นั้นเพราะเดี๋ยวเวลามันก็จะทำให้ทุกอย่างมันถูกกลืนกินไป คุณก็จะกลับมามีความสุขอีกครั้งหนึ่งขอให้คุณมีความสุขกับคนรอบตัวคุณขอให้คุณมีความสุขกับคนที่รักคุณแล้วก็ขอให้คุณมีความสุขกับสิ่งที่มันยังมีค่าสิ่งที่มันดีๆกับคุณอยู่ตอนนี้ นะคะ สร้างกรรมแบบไหน คุณก็จะได้รับผลลัพธ์แบบนั้น นะคะนี่นะเห็นไหมความสุขความสำราญการครบถ้วนวัฏจักรคุณมันครบจริงๆอ่ะคุณได้เรียนรู้ เกิดแก่เจ็บตายคุณได้เรียนรู้การมีการจบ การรักษาคุณได้เรียนรู้ทุกสิ่งและทุกอย่างเรียกได้ว่าบั้นปลาย..ชีวิตของคุณมันเป็นภาพที่ค่อนข้างงดงามเลยนะ และมั่นคงมันเต็มไปด้วยความสำเร็จ ความสุขและการได้อยู่ท่ามกลางคนที่คุณรักคนที่รักคุณด้วย ดังนั้นอย่าหมกมุ่นกับสิ่งที่มันสูญ เสียไปแล้วนะคะจงอยู่กับพลังที่มันแท้จริงที่คุณกำลังเผชิญอยู่ อยู่กับรอยยิ้มอยู่กับความสุขรักตัวเอง ประมาณนี้ค่ะ
ค่ะก็จบแล้วนะสำหรับกองไพ่กองที่1นะคะขอฝากเพื่อนๆฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม Channel RuneStone ฝากกดแชร์กันนะคะขอขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามทุกๆกำลังใจแล้วก็ทุกๆคอมเมนต์เลยนะถ้าใครสนใจอยากบูชาเครื่องรางหรือว่าต้องการสอบถามข้อมูลทาง Inbox Page Facebook RuneStone ได้เลยนะมีแปะลิงก์เพจไว้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วค่ะ
หากใครเคยสูญเสีย บ้านที่อยู่อาศัย ธุรกิจ คนที่คุณรัก ความสมบูรณ์ในชีวิตเนาะณเวลานี้นะ อนาคตทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะ เขาจะกลับมา สู่ชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่ง นะคะ ขอให้คุณประกอบกรรมดีไปเรื่อยๆนะ โอเค CJ และเพื่อนก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้นะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่เลือกกองไพ่กองที่2นะคะหรือว่าเครื่องรางที่คุณเลือกก็คือ
พระสังข์นะคะอธิษฐานจิตปลุกเสกโดยครูบากฤษณะอินทวันโน
สวยงามมาก
ใช่มีไม่เยอะแล้วนะคะ
จริง อือฮึ
ใช่ทาง partner ไม่เห็นแล้ว
ค่ะ ขออัญเชิญบารมีของ
องค์พระนารายณ์ค่ะ
ขอให้แพทย์หมอแม่นยำราวตาเห็นค่ะ
บั้นปลาย.. ชีวิตของคุณ
บั้นปลาย.. ชีวิตของคุณนะคะจะเป็นยังไงบ้างนะคะเดี๋ยว CJ เปิดไพ่คุณทั้งหมด5ใบนะคะ ถือว่ามาฟังนิทานกันสนุกๆนะคะให้ไพ่เป็นแนวทางนะ5ใบนะคะ คุณได้ไพ่อะไรบ้างนะคะใบที่1นะคะคุณได้ไพ่1ถ้วยค่ะ ว้าวไพ่ดีมากเลย ใบที่2นะคะคุณได้ไพ่ Knight of Cups นะคะ ว้าวไพ่นี้ก็ดีมากเหมือนกันนะว้าวดีดีหมดเลยอะใบที่3นะคะ The High Priestess ค่ะ ใบที่4ได้ไพ่ The Empress นะคะ ใบที่5คุณได้ไพ่ The Star ค่ะ พลังของไพ่5ใบนี้นะคะมันเป็นพลังที่เรียกว่ามันจะเป็นการลงเอยอย่างสวยงาม นะมันเต็มไปด้วยความสุขมันเต็มไปด้วยความรักความเข้าใจแล้วก็มีแสงนำทางอย่างชัดเจนนะคะ หลายๆคนเคยจินตนาการไหมว่าบั้นปลายของเราจะเป็นอย่างไรบ้างบางคนก็หวังว่าจะสงบสุขบางคนก็หวังว่าจะเต็มไปด้วยคนรักและครอบครัวใช่ไหมแล้วก็บางคนก็หวังว่าจะเหลือร่องรอยของความหมายให้โลกใบนี้ได้จดจำเราอย่างเงี้ยนะ ซึ่งถ้าดูจากใน5ใบนี้ไพ่ใบที่ออกมาที่จะเห็น1ถ้วยกับอัศวินถือถ้วยเนี่ยนะมันชี้ชัดได้ว่าคุณเป็นคนที่มีหัวใจที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก นะคะแล้วก็เป็นคนที่ เป็นผู้ให้โดยแท้จริงให้แบบธรรมชาติให้แบบไม่ได้หวังสิ่งตอบแทนอะคุณใช้ชีวิตแบบคนที่แบบค่อนข้างศรัทธาในความสวยงามของสัมพันธภาพเป็นคนใจดีใจบุญชอบช่วยเหลือคนนะคะแล้วก็คุณจะได้รับการตอบรับอย่างดีมากก็คือทุกคนก็จะให้ความรัก ความจริงใจกับคุณเช่นเดียวกัน นะคะ คุณไม่ใช่คนที่จะจบชีวิตแบบโดดเดี่ยวนะแต่คุณจะมีสายใยแห่งความรักลายล้อมรอบตัวคุณเลยนะคะ ซึ่ง พอมองมาอีกใบหนึ่ง The High Priestess นะคะบอกได้ว่า ช่วงกลางของชีวิตของคุณอ่ะคุณจะกลายเป็นคนที่เหมือนมันมีความสงบอ่ะ เป็นคนที่มุ่งมั่นในเรื่องของความสงบ ความแบบอยากภาวนา อยากนิพพานอะไรก็ว่ากันไปนะคะอยากสำเร็จ ในเรียกว่าระดับปัญญาชนก็ได้หรือถ้ามองจากในภาพนี้ก็คือนักบวชเนาะมันก็อาจจะเป็นแนวที่แบบ อยาก เจริญในทางธรรมอะไรแนวนี้นะคะ คุณกลายเป็นคนมีปัญญานะ คุณจะกลายเป็นคนมีปัญญาแล้วก็คุณจะรู้จักใช้ประสบการณ์ต่างๆแล้วก็ความเงียบ ความเงียบสงบในใจอะเหมือนเรียกได้ว่าช่วงนี้มันอาจจะเป็นช่วงเรียนรู้ของคุณอะแต่พอมาช่วงกลางคุณก็สามารถที่จะนำคุณจะมีไอเดียในการนำความรู้นี้ ไปสอนคนเหมือนคุณได้แตก เรียกว่าแตกยอดชีวิตอะ แตก เหมือน เปลี่ยนแนวทางตัวเองอะเหมือนรู้ว่าเราอะ จะต้องมีประโยชน์ ในชีวิตนี้ในชีวิตที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์อย่างเงี้ยนะคะอยากที่จะให้ ผู้คนได้มายืนอยู่ในจุดที่ เกิดปัญญาเหมือนอย่างคุณอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งคุณอาจจะไม่ได้เป็นแค่พ่อแม่หรือเพื่อนแต่คุณเหมือนจะเป็นผู้รู้แนวนั้นเลยนะคะ แล้วคุณก็จะกลายเป็นคนที่แบบคนรุ่นหลังอ่ะ จะเข้ามาขอคำแนะนำ ซึ่งพลัง CJ มองเห็นพลังนี้นะมันจะต่อเนื่องไปจนถึงปลายชีวิตของคุณเลยบั้นปลายชีวิตของคุณเลยคุณ จะกลายเป็น ร่มเงาแห่งปัญญาให้คนรอบตัวด้วยอะนะฮะ เป็นผู้สอน ให้เขาได้มีแนวทางชีวิต ที่มันสงบสุข หรือดีได้คุณอาจจะไม่ได้สอนคนมากมายแต่คุณอาจจะนำความรู้เนี่ยไปสอนบุตรหลานบริวารของคุณต่อไปอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนมาเมื่อมาถึงจุดไพ่ The Empress เนี่ยนะ ไพ่นี้ มันเป็นไพ่ที่สะท้อนถึงความอุดมสมบูรณ์ทั้งทางกาย และทางใจ นะ คุณจะมีบ้านที่อบอุ่นคุณจะมีอาณาจักรคุณจะมี ที่ทำกินคุณจะมีครอบครัว นะคะที่พร้อมอยู่เคียงข้างคุณมีลูกหลานที่เจริญรุ่งเรืองนะคะชีวิตคุณจะลงเอยด้วยความเป็นแบบเหมือนกับว่าเป็นพ่อเป็นแม่หรือเป็น ผู้ชี้นำแนวทางให้ผู้อื่นต่อไปอ่ะคือชีวิตคุณมีประโยชน์อ่ะ มันจะ เขาเรียกว่า เป็นคนคอยอุปถัมภ์ผู้อื่นใครๆต่างก็แบบยกย่องคุณเป็นในฐานะที่คุณเป็นต้นไม้ใหญ่ ที่ให้ร่มเงาแก่พวกเขาได้โอ้โหเจริญมากอะนะฮะ และสุดท้าย The Star นี่ไพ่นี้เป็นไพ่ที่สวยที่สุดในใบหนึ่งเลย นะคะ ซึ่งไพ่ใบนี้บ่งบอกได้ว่า บั้นปลายชีวิตของคุณจะสงบ สงบ สว่างนะคะแล้วก็เต็มไปด้วยความ หวังอย่างเงี้ยนะคุณจะไม่ได้อยู่ในเงามืดของความเหงาอีกต่อไปแล้ว นะแต่ว่า จะเปล่งประกาย เหมือนดาวที่คอยนำทางคนรุ่นหลังอ่ะแนวนั้นน่ะนะ คุณจะมีชื่อเสียง และคุณจะมีความดีงาม ที่ยังคงเหลือไว้ให้คนรุ่นหลังเขาได้พูดถึงคุณอีกแม้ว่าหลังจากนี้คุณจะไม่อยู่แล้วก็ตาม มันเป็นอะไรที่ประเสริฐมากเลยนะคะ ดังนั้นณปัจจุบันนี้ เวลานี้ขณะนี้ คุณจงใช้ชีวิตวันนี้ด้วยหัวใจแห่งความรักความเมตตา นะคะแบ่งปันความสุข และ จงสร้างความอบอุ่น นี้ และจงมีแสงที่นำทางชีวิตของคุณไปสู่บั้นปลายที่ มั่นคง นะคะ ดังไพ่ตามนี้เลย5ใบนี้เลยนะเรียกได้ว่าบั้นปลาย มันสวยงามมากนะคะ มันจบด้วยมันไม่ได้จบลงด้วยความขมขื่นอ่ะมันจบแบบ งดงาม สงบ ร่มเย็นเป็นที่เคารพคุณจะเป็นทั้งครู และเป็นผู้ให้เป็นคนที่สร้างแรงบันดาลใจให้หลายๆคนเขาได้จดจำด้วยความรู้สึกที่ อบอุ่น โอเคแนวนี้เลยค่ะ
ค่ะก็จบแล้วนะสำหรับกองไพ่กองที่ 2 นะคะ ขอฝากเพื่อนๆฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม Channel RuneStone ฝากกดแชร์กันนะคะ ขอขอบคุณสำหรับทุกๆการติดตามทุกๆกำลังใจแล้วก็ทุกๆคอมเมนต์เลยนะ ถ้าใครสนใจอยากบูชาเครื่องรางหรือว่าต้องการสอบถามข้อมูลทัก Inbox เพจ Facebook RuneStone ได้เลยนะ มีแปะลิงก์เพจไว้ด้านล่างเรียบร้อยแล้วค่ะ
ค่ะ CJ และเพื่อนก็ขอลาเพียงเท่านี้นะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ